แบบเนาะ เคยคือว่างาเคยก็
นี่นะ
หวย
เอาเต็งพี่น้องตามเต็ง
ไอ้ ว่างนี้โอ้ยเกาละแม่เกาหุ่นมันเราเข้าตัวคือฟันเหรอ
แม่เด้
ว่าน้ำ
โคกเลยจ้ะ
แม่บอก งกกันเงินมาอาเกม อันจริงนึกว่าช่วงปิดตลาด
ปิดทำไม อย่างนี้นะ ทำอัตตโก
ยางยาง
จิกนะจินิกจินิกจิ
อันนี้มันเคยเล่นหุ่น ทีนี้อาจวนคุยเกลอา
ก็เตี้ยนี่
ยัง
ไอ้มันซาแสน
สาสมบัติยอมเกียร์เป็นโกจอหอยเอง
แต่ทางเราวางมืองามคนนี้อันนี้โย เออนี่นี่ อ่าคนมา
กินการทำไมเทียบลำแก่
nó tháp phun thmai
ได้อันนี้
มัน
รถชันสตาร์
เขียว ได้คุณทำไมจะเลิกป่าได้เขียวเชิญมาก่อน
ชันเจ้าชัน
เขียวไอ้เหี่ยวที่ยากแค่นี้
เฮ้ยเขียวเลิกหาบ้านไว้กี่ทา คุณทำไมแดง
สตาร์ชันเจ้าชันมอ
รถของหามเขาจิกซึม
แล้วมันไม่รู้มาสิแต่
อีน้อยพูดรอยเขี้ยวได้ก็เกาะก็เกาะ อีน้อยพูดเขี้ยวได้
เอ็งมาเจ้าก็มันไม่หมดแล้ว
ก็ได้จับ
ลูกก็ห้ามก็ ช่วยขึ้นรับอาหารใหญ่ เอาพันไอ้เพิ่งก็ไม่เคยบ้านกินเจ๊หรอก น้ำกินน้ำกินไปดูเด้อ
งับงับจ้ะ
คุณไม่เข้าแสดงว่าจอด
เลือกสีเสียเลือกเลือกมองก็สีแดงแดงแดง
เอาทำลูกเข้ามาล่าง
ใส่ใส่เลยใส่เลย โยเด็กมาดัก ใส่ใส่ยืนใส่แก่แก่
เจ้าเทวะ
เป็นกลางที่เราได้บอกกลางเพื่อน
น้ำตึกธรรมดาเนาะ
ไอพี่ตำบลกัน
เยอะ
เอออยู่ตึกกวดพละน้องก็น้องเด้อตึกกวดเล็กๆนั่นน่ะ
รอของตัวเนี้ย
โอ้
นี่นี่บ้าโอ้ยทุกทีเนี่ย
ลูกดักเลย
คุณยายเตนเตียงเอาเอาเนี่ยหน้าว่ะมาเด็กแน่ๆแต่เด็กมันล็อกเด็กมันล็อก
ล็อกที่บ้านเล็ก
เออที่บ้านเล็ก
ไม่ได้อยู่เบอร์แล้วไม่ได้แยกกันหมดเลย
จนมากรอบรอของคเนียตีสองวะนะ
เออช่วงหังมุก เออมานี่นักข้างนอกแต่งกายที่จิตสาวกรอบ มันน้ำอยู่เรียกร้อง ยกปีรถโอ้ทางโลกของผักบ้าน
จะมาตอนนี้ก็จะดูจะทุนไปนี้ตอนนี้ มันเอาแค่ใบเนียกนะ ได้ยินทางกรอยนึกจำตัวเพื่อรู้ยืนยืนอยู่ถูกบอกเขาออกเอา
ตามศึกษา
ต้องตกดูสันเอาทำบทเตีย
บาง บาง ทองเปลว ดักเพี้ยนเตี้ยแต่นู่น เพี้ยนลูกเอาบางแกงก็บานเลย
ดูสัน เฮ้ยไม่เคยบ่าวไอ้พูดที่ยก เตยเด็กเตยรอไอ้พูด
รองสไล เอ๊ะสามมันสาม
วันนี้นางห้องเราไม่เคยเลยอย่าลืม
โอ้ยท้องก็ไอ้คอไปโยมไหม ก็ไอ้คอมาคือกูกูก็เอาเนาะ
เออก็หัวใจคนก็มีวัดตังแม่วัดตังโกน แต่ทางทางคนกลางทางก็ตรักแล้ว เป็นตรักนี่ แกงอ้อยขนาดผมกินก็กินมันบ้านจะสวกมันบ้านก็จะตู้ แต่นี่ผมบอกเรารอกรอ ยิ่งมันบ้านจะสก เอาเจ้าเบียร์นุ่มก็
น้อมโอนหนองนกได้หนองสกลนครอำเภอวานอน
เออนั่นแหละอำเภอคลองคเนีย
เขาเข้าขายนะ ก็เป็นเรื่องเล่าของเขาค่ะ เลยเป็นคนหกเดือนหกเดือน โอ้เธอ เขาไปบนไป
โอ้นกเขียเลย
เรียนนี่เรียนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครที่โอ้โหเราที่เป็นประธาน บ้าน ตั้งเรียนแบบเราเรียน
ก็
ไม่ไม่ได้
เป็นไว้เรียนก็ไม่ลอก
การอยู่ในกัดเมื่อล่ะ
ก็ไม่มายก ที่ระบายก็ท
ก็อยู่ประมาณ
โอ้ เลยคน
ใช่
คนไม่รับไอ้นัดนะ
มึงคุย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  คุยเรื่องแถวตามสองสร้างข้างเลยช่วยตามสร้างข้าง
สร้างข้าง
ครับ
เราตั้งใจเรา
สลับเนี่ย เว้นตียมหน้าพี่โมตรงคุยวีด
มีไม้มีเรียง
มามีเรียงคุยบ้านอ้อ หน้าไม่คมนี้คมโน้น อืมจากจานรนปวดแล้วเอง บ้าตีห้าวไม่คมนวลดู เอาใส่ใส่ลึก ตกลงไปเอง
อ๋อยังเรานุ่งเลิกเด้อหนึ่งเนี่ยเลิกนะ
มาแผ่นทองมาถึงมั้งแต่แผ่น
แผ่นทองนะเราแผ่นทอง
โอ้นี่ ปรับ
ยืนต้องมาไปแล้วนะ
นางซ้อมอยู่มันมวยนางรอย นางซ้อม ดัดลายบาง
นี่ยกบายเนาะยก
บายสุบาย
นี่เรารู้
อันนี้มันที่ซ้อม
ตามจุดตัด
ดัดมามัด
ได้บ่
สัมผัสดัด
เนาหาดิ
อะไรตาอะไร
อะไรอะไรวะ
วิติวิติแข็ง
นี่ได้ก็ดัดร่างบอกเบิด
น้องสลับตึงมัดลักบ้านน้อง
นี่ได้ดัด
บายบายดัดบาย
บายบายดัดบาย
เอาได้ดัดบายให้
ก็ได้เรียบ
แผ่นเงินแผ่นทอง
เอาบ้านนะ โอ้เราก็ได้เงินเลยเนาะ
rồi
โอ้ยเงินว่ายุ่งจะดอกหกสอง
rồi
บ้านหกรักแท้
บัดเลย
เย้ดัดมอใดนะ
เย่เนาะ
เออเบิกบานเบิกบานนะ
บานเฮ้ยบานบุญแค่ปังแค่เราเอง ចាញ់សូត្រចាញ់ខ្មែរសូត្រ
เรางูคนนี้เราจะเนาะ โอ้โหมันรักมึง
ตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา
ไหนศึกษาที่สาวสาวได้
อรหังอายะวะเทวะพุทธังสัพพังคาริสัมพุทธังสัพพังสัมพุทธังปมาจิปะติตังพุทธังวิชาพุทธัง ตา ติสาติสัพพัง
โอ้แบบเทพ
ปัญจพุทธา
เจนตโมตโมตโม
พุทธัง ยะโสโสสะสะอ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 ะเตชะสเนตุสนเวสัง ทีติปรมิตาติสาติสมัตมัตตาติโพธิโตติโสเตนะโมติโสวะอะอะหังอะอายะวะติวะสังฆามิสัพพุทธโสมาโนยะ นโมธัมมยนโมสังฆายะปะติปะปะปะมาจุปะติสังสุตวิทัสุยะปะอุปสยะสังฆายะโสโสโสสะสะอะอะอะเตชะสเนตุสนเวสังสุตวิทัสุไว ทีปรมิตาติสาติสปัจจมาตาติโพธิมุปปะโต นะโม
คนกลางวะ นะถ่ายรูปใหญ่คิดแน่กันเอง
จำภาพอะไรตาม
โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
โต
ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิติสุขโต
ติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภู
โต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา เทวา
เริ่มจากในนุ่มอีกรอง
พุทเทวัน
เลย
กันเจวะเทปรเมสราปาเทสุกันเจวะสัพพมังพุทเทสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิการยตถาคโตสิทธิลาโภจิโยนิจังสิทธิกมังโอการติกุณาทังปนังพรหมาสตินะมัง อธิกเตสอากโตปัญจปทุมังติสวานโมพุทธายะวัฒนังสโรเมพุทเทวัจจระเตกันเจวะละเทปรเมสราปาเทสุกันเจวะสัพพมังสิทธิเมสัพพุทธานุภาเวนะ สัพธรรมานุภาเวนะสัพสังฆานุภาเวนะสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิการยตถาคโตสิทธิลาโภจิโยนิจังสิทธิกมังปริสิทธิเมโอการติกุณาทัง อุปนังพรหมาสัพพินะมังติเตสอากโตปัญจปทุมังติสวานโมพุทธายะวันทนังสโรเมพุทเทวันจันลาเตกันเจวะลาเตปรเมสราปาเทสุกันเจวะ
nó mạnh nó thà srai mới được.
สาวหน่อยเตี้ยไหนไอ้เน่กรอกตะวาปุ่งกอด สาวหน่อยเตี้ย
โอ้ยยายมีเงินดิ
ได้เลยตัว
เอา อันข้างนี้ไหน ต้นเสาน่ะนะ สองสามเมตรสี่เมตร
เอ้ยระวังระวัง
เจ้าเอาตรองสั้น ดันเข้าดันเชิงเข้า
คนเปลี่ยน
ว่าแต่เคยมองกันเนาะไม่มอง
อยู่อียันตุเดือบันที่เริ่มสั้น อ่าต้องจับจับ
ไอ้ไอ้เฝ้าไอ้เฝ้า
อืม
ถึงนั่งอยู่จีบานกับพอ
เอาไม้เลยแล้ว
ขนาดขนาดต้มก็เจียงนี้ เออ นี่บ้านสุกดอร์ ดูกันดอร์
อุ้ยตะปู
ข้าวมาเลย แต่ข้าวมอพอบาลงไปแล้วปุ๊บเตือนเลยเราช่วย
แต่ตุงแนวกินเลือกเลยนั่นน่ะ เฮ้ย เอกโท
เดี๋ยวค่อยยก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยยกพร้อมกัน น่าน่าน่าเอาเรื่องกันนึงบัด
เมียหนู
เออนี่ก็เลือกนี่ เลือกตากันเลยนะ
กราวก็บ้างนะ